เป็นโรคกระดูกพรุนจะทำให้เรามีความเสี่ยงในการเกิดกระดูกหักเช่นกระดูกสะโพกหักกระดูกสันหลังหักหรือกระดูกข้อมือหักได้ซึ่งจะนำไปสู่อัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้นทุพพลภาพและคุณภาพชีวิตที่ลดลงครับ เมื่อเราสูงอายุมากขึ้นนะครับกระดูกเนี่ยจะลดลงทั้งในเชิงของคุณภาพและเชิงของปริมาณขนาดเนี่ยจะเท่าเดิมแต่ว่าความหนาแน่นของมันเนี่ยจะลดลงซึ่งนำไปสู่ความเสี่ยงในการเกิดกระดูกหักสูงขึ้น อาจจะเกิดกระดูกหักเช่นกระดูกสะโพกหักกระดูกสันหลังหักหรือกระดูกข้อมือหักได้ซึ่งจะนำไปสู่อัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้นทุพพลภาพและคุณภาพชีวิตที่ลดลงครับ หากมีความสูงลดลงเกินสองเซนติเมตรต่อปีหรือสี่เซนติเมตรจากความสูงสูงที่สุดควรจะเริ่มไปตรวจอาจจะเกิดจากกระดูกสันหลังหักจากกระดูกพรุนได้เราควรจะเริ่มตรวจคัดกรองเมื่ออายุถึงหกสิบห้าในเพศหญิงและเจ็ดสิบปีในเพศชายครับ การรักษาที่โรงพยาบาลหลักๆจะเป็นการรักษาด้วยยาและวิตามินนะครับการรักษาอย่างอื่นหรือการป้องกันอย่างอื่นเช่นการป้องกันการล้มการทานอาหารให้ครบห้าหมู่โดยเฉพาะโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญในผู้สูงอายุการกินแคลเซียมกับวิตามินดีเป็นสองตัวที่มีประโยชน์ในโรคกระดูกพรุนและควรกินให้เพียงพอแคลเซียมที่เราต้องการต่อวันในผู้สูงอายุและผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนจะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันซึ่ง หนึ่งพัน มิลลิกรัมนี้คือปริมาณของแคลเซียมล้วนๆหากทานแคลเซียมในรูปแบบอื่นเช่นแคลเซียมที่เป็นเม็ด ปริมาณแคลเซียมต่อเม็ดจะมีไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นแคลเซียมคาร์บอเนตมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการกินให้ครบ หนึ่งพัน เนี่ยจำเป็นจะต้องกินมากกว่า หนึ่งพัน นะครับคนไข้สามารถซื้อแคลเซียมทานเองได้นะครับแต่ว่าต้องดูรูปแบบของแคลเซียมนิดนึงถ้าสมมติว่าเป็นรูปแบบของแคลเซียมคาร์บอเนตสามารถเลือกทานได้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันแต่หากจะเลือกซื้อแคลเซียมประเภทอื่นเช่นแคลเซียมซิเตรตแคลเซียมแอลทีโอเนตปริมาณแคลเซียมจะลดหลั่นลงไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูปริมาณดีๆคนที่อายุน้อยหน่อยปริมาณแคลเซียมที่เราทานก็ไม่จำเป็นต้องสูงมากเท่าคนที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไปครับการทานแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูกนะครับควรจะทานร่วมกับวิตามินดีเพื่อเสริมสร้างการดูดซึมแคลเซียมซึ่งวิตามินดีที่ควรจะทานเนี่ยตกอยู่ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ยูนิตนะครับต่อวันซึ่งอันนี้มันคือวิตามิน ดี สาม นะครับการเลือกซื้อหรือการเลือกใช้เนี่ยณที่ขายในตลาดณปัจจุบันมีทั้ง ดี สอง และ ดี สาม นะครับขึ้นกับปริมาณ ก็นอกจากจะนำผู้ป่วยมาตรวจตามอายุตามเกณฑ์ที่ถึงนะครับขอฝากไว้ว่าห้ามล้มนะครับ